สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับน้าวิทย์กับน้าต๋อยครับ สายชิว
วันนี้น้องเพียวปูครับวันนี้
น้องเพียปูครับวันนี้ ตีลงไปแล้วสามคัน
แรกนะครับหนึ่ง
ได้ไปแล้วหนึ่งตัวครับ
รอชมผลงานเรื่อยๆ
วันนี้เรามาเล่น สวายครับ รอชมผลงานครับ ครับนาวิทครับ มาอีกแล้วครับ ไปยังอ่ะ เฮ้ย ตะเพียนครับ
ตะเพียนน้อย
เออ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับสองแล้วครับ
นักแต้มเหมือนเดิม
นานติดแล้วติดแล้ว
มันโดดตัวนี้โดดตาม
สังเกตไปที่ทุ่นเด้อพี่น้องนั่นละดำๆมันละ เห็นบ่บุ
สังเกตก้อนเมฆ
หึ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 ไปติงไปติงไง
สังเกตก้อนเมฆ
บ่อยู่บ่นี่
มันเอาไปดังดุดมันจัน
<coughs> หึ
แต่มันจันมันจะเอาดังดุด
โอ้ นาวิทย์ว่าป่านวลจันทร์ <laughs>
แต่มันดังดุดก่อนเนื้อมันเหนียวเพื่อน
ใส่โล่ละใส่โล่ละนี่
ให้สังเกตที่ขอบฟ้าดำๆแจ้งๆนะพี่น้อง
เออเอากูหนวดต่างๆอีก
โอ้ไฟของไฟเลยกลางต้องบอกเลย ให้สังเกตที่ฟ้า มืดๆแจ้งๆนะพี่น้องสลัวสลัว
มองนี่ว่ามีมองไหนเบิ่งเลยวะ <laughs> บ่เบิ่งบ่ออกเลยวะ
มันไม่เห็น
เออ
แสงมันแบบ
มันก็แสงดีอยู่ นั่นนั่นนั่นติงแล้วพี่น้อง
ที่ฟ้ามืดๆนะพี่
นั่นแหละครับให้สังเกตไปตรงนั้นแหละครับปลายล่มๆนั่นแหละครับ ร่มไม้นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ มันตอดแล้ว
ใจมันหลาย ใจมันขับเลย เอาเลยมั้ง
เต็มน้องแล้วครับพ้นสิบเอ็ดมือนี้ บ่ถือ รอรอ เดี๋ยว ทายเอานาวิทก่อน นาวิทก็ตั้งสิ
ปลาจีนไงครับปลาจีนไง
ทีมเงียสุดไม่อีกแล้วล่ะครับ นั่นแหละครับ รอลุ้นครับ
อ่าน้ำเย็นตัวตนแล้ว
กินแล้วครับ บ่กินบ่ โอ้ ฮะ ปลากินติ
ใช่เก็บสายเงาตัวนั้น เก็บสายเงาไหมเก็บขั้นเงานะมึง ให้มันของทุนเลยเก็บสายเงาเงานะมึงน่ะ เออ
น่า เรียบร้อย อย่าเอามาทางพี่มันจะประคองกันนี่
นี่หันนี่เหอะไงตุน
ฮะ
หันนี่เหอะ
เต้
ตอนนี้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยปลานิ่นกินทุนเสยวะ อีหยังวะ ใส่ปล่อยเลย เปิดหน้าลอกออก
ไปไม่ใช่ลงน้ำลงน้ำตัดเลยภาษาทุน
มาซาเฮาอะไรเด้เฮาในมือกล้องเด้
มันบ่เข้าปากมันบ่เข้าปาก
นี่ครับปลานิลครับโอ้ตัวใหญ่แท้เผาเผา กินทุนเสย
มานี่
เรียบร้อย ปาดถู
เฮ้ย
โอ้
อันนี้
เป็นกิโล
เมียบ่ถือปากมันตัวนี้
โลเลยโลเลย
ไงว่ามันต้องขึ้นมากินเนี่ยอะไรเนี่ยมันมันก็สิมาถือของทุน
โลเลย เดี๋ยวมันดิขึ้นมา
มา เอาแล้วครับ ผู้บ่าวพันคืนครับเอาแล้วครับ
เอ้ย นวลจันทร์นวลจันทร์
เป็นนวลจันทร์เป็นเป็นตะเพียนน้อยครับตะเพียนน้อย สวยครับสวยสวย
โอ้สกอร์วิ่งครับ เจอสายยาวของ นาวิทเข้าไปดูเลยครับ เรียบร้อย โอ้ปากฉีก เก้วเก้วเต็มปาก เบ็ดที่ถือสของเลยอาจารย์เลย เหยื่อยังไม่แตกเลยปลากินแล้ว เก้าเก้า ถือจังหวะพอดี
นั่งขอให้แม่ที่
หมดตุ้มเลยเต็มปากเลย สบายเลยสบาย เรียบร้อยครับ ตะเพียน
อีกเงาเลยผมไม่โค้งตู้ดู
โอ้ถ่ายคลิปเรามันมาของกันได้ไหม เลี้ยวแล้วนี่ มาบ่
เอาดูแล้ว
ของ ของไม่กันป้านนั่น
เหมือนของเลย
ยังยังยัง ไม่ร้อยไม่ร้อยร้อยเดียว
อ้าวหลังนี่ก็กินนี่นี่นี่วิทวิทวิท
บอกมันของกัน
โมแมนไปกินต่างหากนี่
ของกันของกัน
โมแมน นั่น
ต้องยืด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 
พันกับมาไหมทำมันของกันกับพันกับมาน้ำกันนั่นเลยนะ
เอาไปทำมา
บอกบอกว่ายัง อ๋อของกัน
เออ ของไปเมิดบานนี่เจ้า
มันจะของกันสามนี่ใช่ล่มล่มปลายเบ็ดไปพุ่น
นี่ ไม่ของอันนี้บอก
มึงเปิดหน้าลอกไว้ยังไงบ่นั่น
ฮะเปิดเปิดเต้ามันบ่อย
<laughs>
มันพอมันรู้แล้วมันรู้แล้วมัน
อ่านปลากินแล้วครับเอาเริ่มไหม อันนี้บอกมวนตัดออกก็ได้ดอก
เอาปลามาหอด ปลามาหอดเลย ปลามาหอดเลย
นี่แหละ
ปลาอะไร
สบาย
เอาขึ้นมาดูหน่อย
เห็นไหมน้ำใบตอยเห็นไหม งาใหม่
โอ
ไปเจอกัน
้
มันเอามาอยู่นี่แล้วมันลากมามัน
เออคุณรู้แล้วรู้แล้วปลาอยู่อยู่แล้ว
มันมีปลากับงาใหม่นำ
รุดบ่
มันหลากงาใหม่มาน้ำปลาน่ะ
มึงมึงมึงถอยมึงถอย
เอาจังใดล่ะไอ้จุ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงครับเพราะว่าผมก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย <laughs> ช่วงนี้นาวิทย์ลงไป นาวิทย์จะโดดน้ำไปเอาปลา
เดี๋ยวจะเฮ็ดจังใดนี่เดี๋ยวจะจับอันนี้ได้บ่
ครับ โอ้สุดท้ายก็เรียบร้อยครับนาวิทย์
โอ้มันเอางาใหม่มานำ
เรียบร้อย
พูดน่ะแต่ก็ก็ก็เบียด ไม่
ว่าเลยเดี๋ยวมันรุด
เกือบเกือบ
นวลจันทร์ จันนวลเรียบร้อย
เอางาใหม่ขึ้นมา
ของงามมาเขียน
ไซส์ก็น่าจะประมาณ หนึ่งกิโลกว่า
โลไหมครับ โลโลเจ็ดบ่
ผู้ใดว่าโลกเกต
สองบ่
เออ สอง
โอ้
น้องมาเปิด
เดี๋ยว
ดีดีนะครับได้ขึ้นมานี่ตัวละโลสองโลคันรุดนี่ตัวใหญ่กว่านี้ครับ <laughs> อันนี้เป็นจังสันตะเกา
โอ้รู้ได้สามสี่โล
โอ้โห
<laughs> นี่ครับครับ อืม
มันที่หัวซ้ำว่างค่อยๆโอ้ยนวดกันตะเกามาคูดิ
โอ้
โอ้ปานนี้นะ
แจ๋วแจ๋ว
เออมันเป็นมันมันมันเป็นผักจังซี่บ่วะพอมาปุ๊บแล้วมันของไหม
โอ้ยงาใหม่งานน่ะมันอยู่หันตะเสาแล้ว งาใหม่เด้อ
เนี่ยปลาตะเพียนกันจังสี่แหละครับหมานปลาตะเพียน หมูเพิ่นละหมานปลาใหญ่ ของผมมันเนี่ยปลาตะเพียนครับ เฮ็ดจังไดได้เนาะ พอละโอเคแล้ว
สวยสวยครับ ไม่ทำงานแล้วครับตอนนี้ทำงานอยู่ เหยื่อเดียวครับเหยื่อน้าตุ้มครับ
แล้วครับ โอ้ยังไปของปลายเบ็ดพุ่นน่ะพันมาเลยไปพันปลาตัวใหญ่นี่ค่อยแห้ง โอ้เหยื่อปลาตะเพียนอีกแล้วครับ
มาแล้วครับติดติดครับติดติด
เพียน เหยื่อปลาตะเพียนครับ <laughs> นี่ครับ
ติดติดครับ
เหยื่อปลาตะเพียนครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> เอาซื้อ เหยื่อปลา
เก็บไว้เลย
จ้า นั่นไอ้ลูกพี่เอาขึ้นไปเบิดทำลัง
ไปโค้งมันจะไปขาดมันมาเลย ไปนิ่งๆไว้มันหันปากทางเดียวอ่ะ
มันขาดหลังวะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คุณอ่ะเลี้ยนแล้วเลี้ยนแล้ว ไปให้หยิบถุงเงี้ยวะ
สุดเดือดว่าปล่อยปล่อยปล่อยซะ
ทางนี้ล้างเลย
ไปไกลเถอะวะ
ทางนี้เลยวะ
มันสุดหลอดแล้วบ่
มันมันบ่ถอยเลยบ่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 ถอยเลยตัวนี้
เปิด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 รอบไปเห็นเห็นเห็นแม่ผายวะ
ปากกระหู
เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นเบ็ดเบอร์ไหน โอเค
ว่าปากเขาหูไหม
เรื่องตัวที่มันเป็นกระชากเป็นตัวนั้นเพราะว่า ยอดครับถ้ามันไม่หลุดนะครับ เรารอมาทั้งวัน มาเลยมาเลย งัดบ้างเปิดบ้างครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครมันจะไปหยิบไง ถ้าใครจะ ครับ ครับ
เฮ็ด
ไปปลาไม่เข้ามาเลยครับปลา
ทำไมคือแรงอย่างนี้
อ้วนฟ้า ไปปั้นทุ่งน้ำขึ้นให้แน่
อ้วนมาฟ้า
ยังมันนี่ปั้นขึ้นมาได้ใช่
ดูสิฟ้าผ่า
อะไรวะ ถ้าพี่ไหมวินยังครับพี่ไหม
ฮะ
ยังครับพี่เลย ปั่นเลย ไปไม่ได้หรอก เราต้องดึงมานี่นักเรียน
อุ้ยทางไหน
เดินไปทำไมนักเรียน ไล่มันออกมาไปไล่ออกมา
ไล่มันออกจากน้ำใช่ไล่มันออกจากฟังไล่มันออกมา
กูต้องปัดกันไหมว่าไปใส่ไหม ไป
ไปไล่ไปไล่ออกจากฟังเลย
ต้องต้องสายไปแม่ วางลง เออมาของปลาอยู่คนละสายเออ วางลง
นั่นไอ้จุ่มไปจับฟังเหรอมึง ไอ้มาลาของยังไอ้จุ่ม
เออนั่นแหละนักเรียน
ฟ้าผ่า
โอ้ย
อือฮึ
สวายไง
ป๊าด
เอาไว้
วะสวายไงบ่
ใหญ่มาก ปะฟ้าปะฟ้า
ฟ้าใส
มึงปงเลยเบียดมึงมึงปง
ช่วงปลาฟ้า
เออ
ป๊าดโถ สู้ๆ
มันสู่สู่ครับ แลนบ่หยุด
ส
เบ็ดเขากับขั้นสบาย
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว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 
มันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้ว
มัน
จับจับ
เอ้ย
เจ้าหาง
ว่ามันกับเบ็ดดวกหน่อยนะไอ้เนาะ
อันดวงใหญ่ๆมันก็บ่มากินเว้ย
รับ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 
แปดโลดิเสียวบ่
บัวสี่โล
ฮอดบ่
เดี๋ยวไอ้ตุ้มเดี๋ยว
เขาเขา ฮอดแปด
อืม
ประมาณห้า
เอาเอาไปสั่งเอาไปสั่ง เสียกล่องเนื้อกันนี่เอาไปสั่ง
ปิดกันเดี๋ยว
บอลไปบอลมาใส่เบ็ดวิน